อดีตเนี่ยอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางทะเลเรียกว่าเกือบทุกชนิดพอขึ้นปีสี่สี่ปูม้าหมดหายวับไปกับตาจากที่เคยอุดมสมบูรณ์ฮะ คือมีแนวความคิดเราน่าจะทดลองไม่ทำลายแม่พันธุ์ปู คิดว่าเมื่อตอนนั้นเนี่ยเราไม่ทำลายแม่ปูเราก็ต้องหากระชังมาพักแม่ปูไว้เพื่อไม่ให้ออกไปข้างนอกจึงเรียกว่า จุดเริ่มของธนาคารปู ผมเอาแนวพระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าทรัพยากรทั้งทางทะเลและทางบกเนี่ยมีมากมายแต่ถ้าชาวบ้านรู้จักใช้รู้จักรักษามันก็ทำให้เราใช้งานและเราประกอบอาชีพอยู่ได้เช่นกลุ่มธนาคารปูนี้นะต้องหาวิธีการว่าเราทำอย่างไรจึงจะให้ทรัพยากรตัวนี้ให้ได้อยู่กับเราอย่างยั่งยืน พวกผมเนี่ยในนาม กลุ่มฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าธรรมชาตินะครับ ผม ขอถวายคุณความดีตรงนี้ผมขอถวายแต่สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ปรัชญาพอเพียงตรงนี้มาให้นะครับผมขอถวายให้พระองค์ท่านทรงมีอายุยิ่งยืนนานนะครับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ